ครับสวัสดีครับผมภาคย์ จริยานุกูลพันธ์นะครับหน่วยงานตรวจสอบภายในนะครับทำการรายงาน Weekly Report ครั้งที่ 42 นะครับระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 24 ตุลาคม 2557 นะครับในสัปดาห์นี้ก็มีวันทำงานเพียง 4 วันนะครับก็คือวันที่ 23 ก็เป็นวันหยุดนะครับปิยมหาราชนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะมี การอาจจะมีพนักงานบางท่านหน่วยงานบางหน่วยงานนะครับมีการลาหยุดต่อเนื่องนะครับเพื่อเป็นวันหยุด long weekend ยาวๆนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับก็มีประเด็นที่เสร็จสิ้นนะครับประมาณสัก4ประเด็นด้วยกันแล้วก็มีประเด็นที่ยังต้องต่อเนื่องไปถึง week หน้าเนี่ย1ประเด็นด้วยกันนะครับก็จะเป็นเรื่องเดิมๆนะครับเรื่องแรกนะครับที่เสร็จสิ้นก็คือการจ่าย incentive นะครับส่วนงาน tele นะครับก็จะมียอดขายเพียงชิ้นเดียวนะครับ2ก็คือสรุปนะครับ สินค้าขายและคงเหลือมาดามโมลี่ในประจำสัปดาห์ก็อย่างที่แจ้งก็คือมีการเปลี่ยนแปลงสินค้าเนี่ยเพียงชิ้นเดียวด้วยกันนะครับ หัวข้อที่3นะครับเรื่องการ ส่งสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นฟินหรือมาดามโมลี่เนี่ยให้กับ คนที่รับช่วงต่อนะครับถ้าเป็นฟินเนี่ยคุยแล้วนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเขายังไม่รับนะครับส่วนตัวของ ตัว วอนเองนะครับที่เป็นตัวของตัวหมอกิจเนี่ยเขาก็ปฏิเสธเหมือนเดิมครับเขายังไม่เข้ามารับเขาบอกเขายังไม่สะดวกนะครับตรงนี้เนี่ยก็ ถึง วันนั้นที่ครับที่แจ้งผมให้ทางผม ได้ประสานกับทางแม็กนะครับแล้วก็ให้แม็กเนี่ย ผมก็ขอเบอร์น้องแม็กมาแล้วก็คุยเขาก็บอกเขายังรับไม่ได้จริงๆเพราะว่าทางเจ้านายเขาไม่ได้แจ้งเรื่องลงมาที่เขานะครับตรงนั้นเขาบอกว่าทางเราเองก็บอกทางเราเองก็จะมีการผมก็บอกไปว่าทางเราเองก็มีความจำเป็นที่จะต้องนำสินค้าเนี่ย ออกไปให้นะครับเพราะว่าเราจะมีสินค้าตัวอื่นเข้ามาแล้วก็บอกความจำเป็นของเราไปด้วยซึ่งเขาก็บอกว่าเขาเองก็ยังไม่พร้อมที่จะรับสินค้าเหมือนกันนะครับตรงนี้นี่คือแจ้งความคืบหน้าของในส่วนของตัวมาดามนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการทดสอบระบบนะครับ ในการใบเบิกสินค้านะครับซึ่งเต้ยได้ประสานกับทางออยนะครับซึ่งได้ทำออกให้ผมดูแล้วหนึ่งรายการคือใบเบิกสินค้าผมเห็นแล้วโอเคครับ น่าจะเป็นไปตามนั้นเพียงจะไปปรับในการปริ้นออกมาให้มันปริ้นออกมาทีเดียวได้2ใบเลยนะครับโดยไม่ต้องมานั่งวาง ไม่ต้องกดปริ้น2รอบนะครับก็น่าจะทำได้ก่อนที่จะสินค้าจะเข้ามานะครับก่อนที่จะมีการเริ่มขายนะครับในส่วนของระบบคลังสินค้านะครับส่วนระบบการ ทำงานด้านอื่นๆที่เป็นการรายงานเนี่ยก็เราก็ทำในรูปแบบเดียวกับมาดามโมลี่อยู่แล้วนั้นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับส่วนงานที่ยังค้างอยู่ก็คือ ซึ่งต้องเป็นในเรื่องของสัปดาห์หน้านะครับในเรื่องของการตรวจสอบเงินเดือนนะครับ ประจำเดือนตุลาคม 2557 นะครับในณวันนี้นะครับพี่อุได้ส่งตัวสรุปคารามาสายเข้ามาแล้วนะครับในวีคหน้านะครับน่าจะส่งตัว ฉบับสมบูรณ์เข้ามานะครับแล้วก็ทำการตรวจนะครับเนื่องจากว่าสัปดาห์หน้าที่ยิงยาวเลยนะครับเราจะไปจ่ายเงินเดือนอีกทีหนึ่งก็วันศุกร์วันพฤหัสเลยมันมีเวลาทำอยู่ประมาณสักเกือบ1อาทิตย์นะครับน่าจะไม่ติดขัดอะไรยังไงนะครับนี่คือในภาพรวมของหน่วยงานตรวจสอบภายในประจำวีคที่42นะครับขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ